สวนสุพรรณหรรษาจะมาสอนการทำไม้กวาดนะคะ ไม้กวาดบ้านแบบนี้ค่ะ เป็นดอกเป็นขนดอกหญ้าเนี่ยค่ะ ซึ่งหรรษาไปสวนสุพรรณหรรษาไปเรียนมาจากกรมพัฒนาชุมชนนะคะเขามาสอนที่ ห้องประชุมอำเภอศรีประจันนะคะ แล้วเขาก็มีอุปกรณ์มาให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยโดยให้เราทำที่ ตอนเรียนหนึ่งด้ามก็คืออันนี้นะคะนี่ค่ะ เชือกเย็บอุปกรณ์ก็จะมีนะคะตามนี้ เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะอธิบายอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ที่ที่ได้เนี่ย ได้มาจากกรมพัฒนาชุมชนให้มาสี่ชุดเนี่ยค่ะให้มาทำต่อที่บ้านโดยมี อันนี้นะคะ คือด้ามนะคะด้ามสำหรับเนี่ยค่ะ ด้ามไม้กวาดแล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าหอยหอยตัวนี้สำหรับเอาหญ้าที่มัดเป็นกลุ่มๆแล้วมาเสียบมาค่ะ แล้วก็ แล้วก็เย็บโดยที่ มี อุปกรณ์ถัดไปก็คือด้ายสำหรับเย็บเนี่ยค่ะ ส่วนลวด ลวดตัวนี้นะคะ สำหรับมัดตรงโคนเนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้ต้องมีอุปกรณ์ใช้ครีมครีมตัดลวดกับไอ้ค้อนสำหรับตอกลวด มัดตรงนี้ให้มันให้ให้แบนเพื่อจะเสียบเข้า หอยได้ค่ะเพราะหอยมันจะบีบแน่นนะคะ ซึ่ง มันต้องมีตัวช่วยก็คือครีมกับค้อน ส่วนตะปูนี้ไว้ตอก ไว้ยึดตรึงเวลาเราเสียบเข้าไปแล้วแล้วมันจะเด้งออกเราเอาตะปูเข้าไปยึดไว้ก่อนนะคะก่อนที่จะเย็บ แล้วก็ดึงออกภายหลังส่วนตะปูตัวเล็กไว้สำหรับตอกยึดกับด้ามเนี่ยค่ะเวลาเสียบเข้าไปแล้วก็เอาตะปูตอกยึดนะคะ นี่ค่ะอุปกรณ์ก็จะมี ค้อนครีม ด้ายสำหรับร้อย แล้วก็ลวดแล้วก็ตะปูแล้วก็ยางมัดไว้ชั่วคราวเวลาเราทำเป็นกำกำสามกำก่อนยัดนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะออกมาเป็นไม้กวาดแบบนี้นะคะ ไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เขาให้มาสี่ชุดนี้รวมทั้งดอกหญ้าด้วยค่ะดอกหญ้าเนี่ยในตลาดตอนนี้ขายกิโลละ หนึ่งร้อยบาทจะเห็นว่าไม้กวาดประเภทนี้ปัจจุบันจะมีราคาแพงนะคะวันก่อนไปเห็นที่ตลาดนัดเนี่ย ด้ามละสามห้าบาทจะบางมากเลยบางชนิดที่ อย่างด้ามเนี้ยที่แอดทำเนี่ยเขาทำน่าจะทำได้สองด้ามอะค่ะแต่แอดทำหนามันก็เลยได้ด้ามเดียวสำหรับขนประมาณเนี้ย โดยที่ถ้าบางเนี่ยมันจะหลุดจากตรงนี้ค่ะง่ายจากหอยเนี่ยเขาก็เลยมีจักเย็บตรงนี้ตึงไว้ ไม่ให้กันกันหลุดนะคะ ก็จะเป็นไม้กวาดบาง อันนั้นบางเกินไปมันก็จะกวาดบ้านไม่ค่อยเกลี้ยง แต่ถ้าหนาๆอย่างนี้ปัจจุบันนะ ขายถึงห้าสิบบาทเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะมาสาธิต หลังจากเราได้ดอกหญ้ามาอย่างนี้แล้วเนี่ย ทางครูเขาก็จะสอนนะคะว่าให้มาแยกเป็นกลุ่มความยาวอ่ะ อันนี้ความยาวมาก แอดก็จะไว้ด้านนี้นะคะ อันนี้ก็สั้นลงมาหน่อยแล้วก็สั้นลงมาแล้วอันนี้สั้นสุดนะคะ แอดจะไม่ทิ้ง เราก็อยู่กองนี้ความยาวระดับนี้ ก้านนี้มันใหญ่ไปนะคะ มันแข็งไป ต้องหักทิ้งนะคะ ไม่งั้นเวลาเราใช้เข็มแทงลงไปนะคะ อ๋อ อุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ที่ในการเนี้ยค่ะ ในการเย็บก็คือต้องมีเข็มนะคะ ร้อยเข้าไปในนี้ โดยมีมีไนล่อนเป็นด้าย ซึ่งถ้าเราไปเจอตรงก้านเข็มเข้าไปในรูแล้วไปติดด้ามเนี่ย เราก็จะร้อยไม่ได้นั้นเนี่ย ด้ามยาวๆเนี่ย เราก็จะต้องเด็ดออก โดยวิธีนี้ค่ะ ดึงดึงก้านนี้ออกมานะคะ เป็นก้านเล็กๆ เนี่ยค่ะ เราต้องมาแยกก่อนค่ะ แยกดอกหญ้า แยกเป็นความยาวเป็นระดับเป็นกองไปอะค่ะ แบ่งเป็นอย่างนี้มาได้แล้วนะคะ เราก็มากำมัดนะคะ แอดกำแยกอย่างนี้ดีกว่า ไล่ระดับในด้ามเดียวในในในด้ามเดียวกัน แต่ละมัดมีหลายระดับ มัดนี้เราแบ่งให้ได้สักสองด้าม มัดอีกสองด้าม เดี๋ยวจะไม่พอ ต้องกระแทกนะ ให้ปลายเท่ากัน ให้โคนเท่ากันแล้วปลาย ไม่เป็นไรอันนี้มันยาวไปแล้วก็ดึงมาแล้วก็หักก็ได้ ไล่ระดับดูไล่ระดับไม้กวาดนี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ กำไปได้หกกำนะคะ เราจะทำด้ามละสามกำอะค่ะ ส่วนอันนี้ เหลือเราคิดว่าต้องกำให้ได้อีกหกกำแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้อีกสองด้าม มัดลวดค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ มัดลวดนี้นะคะ แล้วก็ตัดลวดนะคะ ลวดไม่พอ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ให้เราตอก ตอกให้แบนนะคะ ให้มันแผ่ เราเข้าด้ามมันจะได้แผ่ค่ะ เดี๋ยวเอายางออกไปใช้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ไม้กวาด แล้วก็แหย่เข้าไปในหอยเนี่ยค่ะ แต่เราต้องมีกาวลาเท็กซ์ เนี่ยค่ะ ไม้กวาดจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้ามเนี่ยค่ะ วันนี้ แอดขอ จบไว้ งานไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คาไว้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่ออีกอะค่ะ ต้องไปหากาวลาเทคมาหยอดก่อนด้วยนะคะ เข้าขน ดอกหญ้าเนี่ยนะคะ กับ หอยนะคะ แต่ก่อนจะเข้าเราต้องทากาวก่อนนะคะ เพื่อให้ยึด ยึดกาวลาเทคยึดไว้ไม่ให้ขนหลุดง่ายเวลาเราใช้กวาดนะคะ ทาแบบเยอะๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขนจะได้ไม่หลุดลุ่ยออกมาเวลาเรากวาดบ้าน กาลาเทคจะได้ตรึงเอาไว้อะค่ะ ทาเยอะๆ เสร็จแล้วเราก็ยัดเข้าไปในหอยนะคะ นี่ค่ะ ยัดเข้าไปในหอย หลุด ไม่เป็นไร เราก็ยัดเข้าไปอีกด้านหนึ่ง เวลาเรายัดจะได้ไม่ดิ้นเราก็เอา ตะปูตรึงไว้ค่ะ อุ้ย ระวังมือนะคะ เนี่ย พอเรายัดเข้าไปแล้วเราก็ยัดตรงกลางอีก เนี่ยค่ะ ยัดตรงกลาง เนี่ยค่ะ ให้โผล่มาอีกด้านหนึ่ง แล้วเราก็จับ มือเหนียวค่ะ จับขนเนี่ยค่ะแหวก แหวก จับขนให้แหวกกระจายอะค่ะ เพราะว่า ขนไม้กวาดเรามันน้อยเราก็เลยต้องพยายาม เนี่ยค่ะ จับแหวก แล้วเดี๋ยวเราจะได้เย็บตรึง นี่ค่ะ ลูกแหวกนะคะ พยายาม ไม่ให้มีรอยหลออะค่ะ แผ่ขน แล้วก็มาผูกเนี่ยค่ะ กับไอ้ตรงจุดเริ่มต้น แล้วเดี๋ยวเราลนไฟ ขอลนไฟแป๊บนะคะ เนี่ยค่ะ กลัว เชือกไนล่อนมันหลุดหลั่นใช่ไหมฮะ เราก็ลนไฟให้มันเป็น ปุ่มปมไว้ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ไม่หลุดแล้วเราก็ดึงให้ ปุ่มมันพรุบเข้าไปข้างในอะค่ะ ซ่อนปมไว้ข้างใน ส่วนตรงนี้เราก็ตัด แล้วเดี๋ยวเราก็ลน แล้วก็แทงเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีตะปูที่ความยาวพอดีด้ามอะค่ะ ตอกเลยนะคะ แอด โอ้ย แอดขอใส่ ใส่ ใส่กาวดีกว่า มันจะได้ยึด ครูเขาไม่ได้ให้ใส่หรอกค่ะ แต่แอดใส่เอง ประสานด้วยกาวจะได้แน่นหนา นะคะ แล้วเดี๋ยวมันทะลุไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ทะลุมาด้านนี้หน่อย ทากาวนิดนึง จะได้ค่ะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งอัน ค่ะ ตอนนี้ เสร็จไปแล้วนะคะ สามอันค่ะ พอดีว่าลวดไม่มีอะค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาลวด นี่นะคะ เสร็จสามอันแล้วเดี๋ยวไปแจก ญาติค่ะ ที่เหลือแล้วเดี๋ยวทำต่อหลังจากได้ลวดมา ทำต่ออีกสองด้ามอะค่ะ ค่ะ ขอจบ คลิปการทำไม้กวาด ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ